วันนี้รู้สึกว่ามีอีเวนต์ใหม่เกิดขึ้นมาอีกแล้ว มันไม่ใช่อีเวนต์ใหม่หรอก อีเวนต์รวมมิตรเหมือนเดิมนั่นแหละ วันนี้ก็จะไป ที่บททดสอบชุมชนนะครับ ปั้ง ปืนในอีเวนต์ล่าสัตว์นะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือเปล่า โอเค มากลับมาซ่อมชุด โอ้อืม โอ้ แย่แล้ว นี่มันมันเยอะกว่าที่ ต้องสร้างอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันมีอะไร เพิ่มเติมเข้ามาไหมอ๋อก็จะมีแผ่นเหล็กเออถ้าคุณแบบเออใส่ไปก็จะไม่มีไอ้ตัวนี้บาบาบาโอ้ ผมว่าไอ้นี่เนี่ยมีเยอะแล้ว หนังก็หนังพอกนี่แทบไม่ได้ใช้เลยก็มีเยอะ มันเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ กาวนี่ยิ่งโอ้โหประหยัดอะไรไม่รู้อ่ะนะครับ เฮ้ย ซ่อม ปั้งเอ้ย สีสันสวยงาม ใช่ ถ้าถ้าชื้อตัวนี้ไปแล้วก็ไปรีไซเคิลก็ต้องเป็นเลเวลสุดท้ายแล้วก็จะได้มาประมาณนี้ เอ้ยแต่ว่าถ้าประกอบรถ เอ ที วี เสร็จแล้วก็ยังเหลืออยู่นะ ยังเหลือที่ถิ่นฐานอยู่ แล้ววันนี้นะครับที่เราจะเล่นก็จะมีนี่เลย ส่วนตัวนี้ก็ ไม่อะอันนี้ก็รีบๆฆ่าไปแล้วกัน รีบๆฆ่าตัวพุ่งพิษแค่นั้นเองนะครับ มา อันแรกก่อนเลย อ่า เราใช้เลื่อยแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้เคยลองไปแล้วกล่องนะครับ นี่ก็จะมีตัวนี้ด้วย เอ้ย ไปเอาอัลติเมตัมมาก่อนไหมเนี่ย เอ้ย เม็ดเดียวนะเนี่ย บางทีเม็ดเดียวก็มีนะ รู้สึกว่าอีเวนต์ ไม่สิ ไม่ใช่อีเวนต์ดิ เป็นฤดูกาลนะครับ อุ้ย รู้สึกว่าน่าสนใจขึ้นนะ น่าเติมซะด้วยสิครับ เหรียญก็ให้เยอะอะไรพวกนี้เอ้ย เลือกได้ด้วย เลือกได้ด้วยว่าจะนั่นโน่นนี่นี่โน่นนั่นนะครับ เอ้ย ได้ ดีเลยงานนี้ อ่ะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน อืม โอ้ เร็วมาก เร็วมาก โบ๊ะเอ้ย ยังไม่ตายเลย เฮ้ย เร็วอยู่ เร็วอยู่ แต่ว่ายิงช้าไปหน่อย โบ๊ะ ตะโขงมา สามเม็ด โอ้ เฮ้ยมันมันใช้ได้เลยนะเนี่ย แรงระดับหนึ่งเลยนะครับ ผม เหมาะไว้สำหรับเจาะเกาะอะไรพวกนี้เกาะของ พวกหนังสัตว์อะไรพวกนี้มันมีเกาะหนังสัตว์ด้วยนะครับเห็นไหม เนี่ยที่ปืนเนี่ยมันก็ยังบอกอยู่เห็นไหมก็เกาะ <laughs> มีเกาะน้ำแข็งเกาะเสริมกำลัง เกาะงานปาร์ตี้ที่มัน มาในช่วงหน้าหนาวเออนั่นแล้วก็ เกาะโบราณอีกเอออันนี้ไม่ใช่เกาะโบราณแบบที่มันผุพังนะครับหมายถึงเกาะพันปีของซอมบี้อะไรพวกนี้อันนั้นก็ตีเข้านะ ตีเข้าก็ ไม่ได้แตกต่างมาก เจาะเกาะ ถ้าจะเอาเป็นปืนที่เขาแนะนำนะครับน่าจะเนี่ย ถ้าจะใช้แบบดีๆเลยก็คือนี่เลยครับปืนพกเจาะเกาะกับ sniper แต่ว่าถ้าไม่มีก็เป็นปืนธรรมดาไปเลยก็ได้นะ อ่าคนละนัด อืมยอดเยี่ยม อ่าต่อไประดับฝันร้ายโอ้โห มา น่าจะฟันคนละนัดมั้งเนี่ย โอ้อันนี้ฟันคนละนัดเลย เฮ้ยอย่าให้ติดคลิติดคลิบินเลยครับ เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปติดคลิบินเลย โอ้ ช้าเกิน โอ้ไม่ไหวต้องต้องใช้ปืนแล้วล่ะ แปดสิบโบะ อืม ผมว่าดูดีอยู่นะ ถ้าเป็นตัวอ้วนก็ไม่ ถ้าแบบประหยัดประหยัดเลยแบบงกๆแบบเหมือนกันกับผมอ่ะ ก็ในช่วง ท้ายๆก็คือยิงพวกตัวเล็กเสร็จแล้วนะ ก็เปลี่ยนไปเป็นเลื่อยได้ ไปฟันตัวอ้วนอะไรพวกนี้เข้าดีอยู่นะครับ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาตัวสุดท้ายไปเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เลยเห็นไหม พิธีกรรมนี้ก็ปืนล้วนๆครับ อาวุธไฟแทบจะไม่เข้าเลยแหละ ถ้าจะใช้กับพิธีกรรมนี้ มันก็จะมีตัววิ่งเร็วเลือดสามสิบนี่นะครับ รีบมาหาเราอะไรพวกนี้ สิ่งที่ต้องรีบฆ่าก็คือเนี่ยนะครับ ตัวลินดุร้ายเนี่ยครับ รีบเข้าไปหาเขาเลย เท่า เท่า เท่าที่จะเป็นไปได้นะ รีบไปหาเขาเลย อันนี้โหมดง่ายนะครับ เหมือนว่าเลือดสามสิบแค่นี้เองโบ๊ะ เรียบร้อย เอ้ย ลอง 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 มีไหม ไม่มีเว้ย ไม่มีอาวุธไฟ เฮ้ย เออ มี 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 ลองอาวุธไฟดีกว่าว่าถ้าจะเป็นอาวุธไฟเนี่ย มันจะเข้าเยอะไหม <laughs> ลอง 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 อันนี้ระดับง่ายนะครับ ไม่ใช่ระดับยาก ระดับยากยังไงก็ไม่รอดอะ เข้าทีละสาม ทีละสาม ห้าไม่เกี่ยวนะครับ ห้าเนี่ยมันเป็นความเสียหายของ หมา โอ้ ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ สำหรับใครที่เนี่ย เรามีสามตัวเลือกเลย อันนี้ฮัสกี้น่าจะมีโอกาส มีโอกาสที่จะได้เหรียญนะ ตัวนี้ก็มีโอกาส น่าจะมีโอกาสสูงที่สุดแล้วนะผมว่าเอาไปผสมในช่วงอีเวนต์ผสมนะครับ ผสมพันธุ์อะไรพวกนี้ ใกล้มาหรือยังเนี่ย ยัง น่าจะยังนะครับ มาแล้ว นี่ไง อีเวนต์ผสมพันธุ์น้องหมามาแล้วนะครับ มานานแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งได้เข้ามา ปืนครกจะระดมใส่ อ่า อันนี้ผมได้ทำไปแล้วแหละ โอ้โห ยัง ยังระยำบอกเลย <laughs> เข้าของพวกนี้ น่าจะมีอันที่ดีๆก็น่าจะมีแค่อันเนี้ย เพราะว่ามีบอสใหม่ให้เข้ามาสู้นะครับ เพิ่มความสนุกเข้าไปอีกอะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาเพียงเท่านี้นะครับผมนะ มาลองปืน ล่าสัตว์นะครับ ไรเฟิลล่าสัตว์ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ